เคยกันไหมคะเวลาที่อยากกินเคบับแต่ต้องออกไปซื้อข้างนอก แต่ต่อไปนี้ไม่ต้องออกไปแล้วค่ะ เราสามารถทำกินเองที่บ้านได้เลย อร่อยแล้วก็ถูกใจมากๆเลยค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยนะ ก่อนอื่นเราจะหมักไก่กันก่อนเลยค่ะ เอาไก่ของเรามาเฉือนตรงกลางนะคะ แล้วเราก็จะมาหมักเขาค่ะ เครื่องหมักของเราก็จะมีผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงชูรส อันนี้จะเป็นพริกไทยดำค่ะ หรือจะเป็นพริกไทยขาวบดละเอียดก็ได้ ตามด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยพอนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาหมักกันค่ะ ขยำขยำให้เข้ากันเลยนะ นวดนวดไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราจะพักไก่ของเราไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย 30 นาทีนะคะ หลังจาก 30 นาทีผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไก่ของเราไปย่างนะ ก่อนที่จะย่างนะคะ เราจะใส่น้ำมันลงในกระทะนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยเนื้อไก่ของเรานะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ ง่ายๆเลยไม่ต้องไปย่างเตาถ่านค่ะ ทุกคนย่างในกระทะก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดฝานะ เราจะปล่อยเขาไว้สักนาทีถึง2นาทีนะ เปิดฝาขึ้นมาค่ะ เขาก็จะเริ่มสุกแล้วเห็นไหม น้ำไก่เขาเริ่มออกมาแล้วค่ะ กลับด้านเลย แบบนี้เลยนะคะ กลับด้านแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ากลัวว่าไก่จะไม่สุกนะ เราก็จะเติมน้ำลงไปแบบนี้ค่ะ ปิดฝาต่อค่ะ อบไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะทำแบบนี้ไปจนกว่าไก่ของเราจะสุก หน้าตาของไก่ที่สุกเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วหลังจากนั้นเราจะเอาไก่มาหั่นนะคะ ใส่ลงมาเลยค่ะ สับๆเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ ได้ไก่เรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูเครื่องกันเลยค่ะ เราจะมีไก่นะคะ ที่เราย่างไว้ แล้วก็จะมีซอส ซอสนี่แล้วแต่เราเลยค่ะ เลือกเลยค่ะ เอาซอสที่เราชอบนะ แล้วก็ผักค่ะ ผักเหมือนกันค่ะ เราทำกินเองที่บ้าน เอาผักที่เราชอบ เอาผักที่เรามีเลยค่ะ ใส่ลงไปนะ ต่อมาค่ะ ไปเริ่มห่อกันเลย วางแผ่นแป้งลงไป แล้วก็ตามด้วยซอสของเราค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่จุกๆไปเลยค่ะ ทำกินเองเนาะ ซื้อเขาบางครั้งเขาไม่ได้ให้ซอสเยอะขนาดนี้นะ ตามด้วยผักของเราค่ะ ผักเหมือนกันค่ะ เราเลือกใช้ผักที่เราชอบ เราเลือกใช้ผักที่เรากินนะคะ หรือว่าผักที่เรามีที่บ้านก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะใส่เยอะใส่น้อยก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราทำกินเองที่บ้านนะคะ แล้วก็ตามด้วยไก่ของเราค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ใช้ไก่ก็ได้ ใช้หมูใช้ปลาก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลยนะคะ เอาที่เราชอบนะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เน้นๆจุกๆไปเลยค่ะ ตามด้วยซอสอีกรอบนึงค่ะ โรยไปเลยค่ะ แบบนี้นะ ใส่ไปเลยค่ะ เยอะๆเน้นๆไปเลยค่ะ ต้องใส่ซอสเยอะๆเนาะ จะได้อร่อยๆนะคะ แล้วเราจะมาม้วนกันค่ะ ขอเสริมทับด้วยแผ่นแป้งอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราทำแผ่นที่ใหญ่มากๆเลยค่ะ ม้วนไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำเหมือนในคลิปเลยนะคะ ค่อยๆทำไปแบบนี้เลยค่ะ ม้วนไปเลยแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่ม้วนเสร็จหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่แผ่นแป้งของเรายังไม่ร้อนใช่ไหมคะ เอาไปจี่ในกระทะแบบนี้ค่ะ จี่ให้เขาร้อนนะคะ หลังจากที่เขาร้อนเสร็จแล้ว เรามาตัดดูค่ะว่าข้างในเขาจะเป็นยังไงนะคะ ดูความสวยของเขาดูความน่าทานของเขาค่ะ หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เคบับง่ายๆทำกินเองที่บ้านใครๆก็ทำได้ค่ะสำหรับใครที่อยากลองเอาวิธีนี้ไปทำกินที่บ้าน ลองเอาไปทำได้นะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆเลยสุดท้ายนี่ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบคลิปค่ะ